สวัสดีครับ พบกับผมเกื้อฟันเก่าอีกแล้วเช่นเคยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการฟันเก่าเล่าเรื่องนะครับ โดยเรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าวันนี้นั้นนะครับ เป็นเรื่องราวของนักฟุตบอลสายเกรียนคนหนึ่งนะครับ ที่ช่วงหลังๆอาจไม่ได้ยินข่าวพี่แกสักเท่าไหร่ แต่เมื่อไม่นานมานี้นะครับ พี่แกเนี่ยโชว์ความเกรียนอีกแล้วนะครับ นั่นก็คือไปต่อยเพื่อนร่วมทีมนะครับ เพราะโมโหที่โดนเปลี่ยนตัวออก โดยเขาคนนั้นนะครับไม่ใช่ใครที่ไหนนั่นก็คือบาโลเตลลี่เกรียนโอนั่นเองนะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับก่อนรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเกื้อฟันเก่าก่อนละกัน ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยครับ โดยเรื่องราวเรื่องนี้นั้นนะครับเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยเหตุการณ์นี้นั้นนะครับเกิดขึ้นในเกมที่อดานาเดมีสปอร์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคอนยาสปอร์ซึ่งพี่โอของเรานะครับก็เป็นกองหน้าของอาดานาเดมีสปอร์ซึ่งแน่นอนว่าระหว่างเกมการแข่งขันนั้นนะครับได้มีการเปลี่ยนตัวและพี่โอของเรานะครับก็โดนเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ ห้าสิบหก ซึ่งแน่นอนว่าการเปลี่ยนตัวครั้งนี้นะครับทำให้พี่โอของเราไม่พอใจ โดยพี่แกนั้นนะครับเดินทำหน้าเซ็งๆเข้ามาที่ซุ้มม้านั่งสำรอง แล้วก็โวยวายพานหงุดหงิดนะครับแล้วก็บ่นชุดใหญ่ให้เพื่อนฟัง สุดท้ายนะครับอดไม่ไหวนะครับอารมณ์มันพุ่งพล่านนะครับเลยสาวหมัดเนี่ยใส่ไหล่เพื่อนไปหนึ่งทีนะครับบอกเลยว่าจังหวะนี้มีไหล่สั่นกันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนเพื่อนที่โดนพี่โอต่อยนะครับก็ทำหน้าแบบเวอร์ๆนิดๆนะครับประมาณว่าเฮ้ยกูผิดอะไรวะและก็มองหน้าแบบงงๆ
เจ็บแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่ ฉันทำ
แต่ดีนะครับพี่แกไม่สวนคืนนะครับสุดท้ายพอจบเกมนะครับอดานาเตมิสปอร์ก็ทำได้เพียงแค่เสมอคอนยาสปอร์ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ และก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของมาริโอ บาโลเตลลี่ที่พี่แกโชว์พาวสาวหมัดใส่ไหล่เพื่อนร่วมทีม ต้องบอกเลยว่าโอ้โหคุมอารมณ์ไม่อยู่เลยนะครับสำหรับบาโลเตลลี่ และเพื่อนๆนะครับมีความเห็นอย่างไรบ้างกับเหตุการณ์นี้ก็ฝากคอมเมนต์มาพูดคุยหน่อยละกัน แล้ววันนี้นะครับผมเกื้อฟันเกาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้ารักกันชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเกื้อฟันเก่าด้วยเด้อผิดพลาดการใดนะครับก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับวันนี้อาจจะเสียงแปลกๆหน่อยนะครับเพราะว่าไม่ค่อยสบายนะครับโอเคครับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมติดตามไว้นะครับแล้ววันนี้ผมเกื้อฟันเก่าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากราบสวัสดีครับผม